ดีเช้าวันหยุดครับวันนี้เราอยู่ที่ Bio Coffee ครับอยู่ที่หอมมะลิ Factory ครับอยู่ที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับมา สั่งกาแฟกันดีกว่านะครับโอ้ร้านนี้ เขาก็มีชานะครับมีชาสัญลักษณ์ ของ HHA นะครับ Thailand Safety Health Thailand Safety and Health Administration นะครับ Amazing Thailand เนาะ เปิดตั้งแต่ 7:30 นะครับถึง 6 โมงเย็นนะครับนี่คือ บรรยากาศในร้านนะครับนี่คือบรรยากาศในร้าน สวยงามมากๆเลยครับ โอ้ นี่ครับบรรยากาศในร้านหอมมะลิ Factory เป็น ร้านกาแฟอร่อยๆนะครับอยู่ที่อำเภอจอมพระนะครับจังหวัด สุรินทร์นะครับ การจัดในบรรยากาศในร้านก็จำลองโรงสีข้าวนะครับ เอาไว้นะครับนี่เลย สวยๆครับถ้าหากผ่านมาทางอำเภอ จอมพระนะครับก็ แวะมาได้นะครับหอมมะลิ Factory อำเภอจอมพระจังหวัด สุรินทร์ครับ นอกจากนั้นก็ยังมีข้าวนะครับข้าวหอมมะลิแท้สุรินทร์ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวห้าสี ข้าวเหนียวนิลนะครับข้าวกล้อง ปะกะอัมปึลนะครับ ข้าวกล้องงอกนะครับ นี่ครับบรรยากาศจำลองโรงสีข้าวไว้นะครับ ที่ในร้านนะครับ เราก็ยังมีข้าว ชานี่ข้าวชาตวงข้าว ไทยหอมมะลิไรซ์นะครับก็มีขนมเลยนะ ขนมจากข้าวสุรินทร์ครับ เนี่ยถ้ามาก็อย่าลืมแวะมานะครับ หอมมะลิ Factory จังหวัดสุรินทร์นะครับ โอ้บรรยากาศโรงสีข้าวสวยงามมากๆครับ ก็ฝาก FC แฟนคลับนะครับในเช้า วันนี้นะครับกับคลิป ดีๆคลิปน่ารักน่ารักกับร้านกาแฟแห่งนี้ นะครับสวยงาม เครื่องคั่วกาแฟสวยมาก ปึ๊บ นี่ก็กำลังทำกาแฟ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ นี่ก็มีเมนูต่างๆนะครับ Coffee เอสเปรสโซ่มอคค่าลาเต้อเมริกาโน่ บรรยากาศดีมากๆนะครับ กับร้านนี้ หอมมะลิ Factory นะครับ อำเภอจอมพระครับจังหวัดสุรินทร์นะ ว้าว เนี่ยมาดูเขาชง นะครับก็ ผ่านมาทางนี้ก็แวะนะครับ ข้าวมะลิ Factory ร้านบรรยากาศดีมาก โอเค ขอบคุณทุกท่านในเกียรติรับชมครับ สวัสดีครับ